ตรงหาดยินยอมมันจะเป็นทรายขาวนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ตัวเบ้อเริ่มเลยครับท่านผู้ชมนี่ นู่นนะครับนะ ตัวเบ้อเริ่มเลย <laughs> สวัสดีครับอืม ก็สวัสดีครับพี่ตุ้มครับนะ ก็ตอนนี้ยังไม่รู้สึกเลยครับว่าตอนนี้เท้าผมโดนอะไรบ้างครับนะอืม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปนั่นแหละครับถึงจะรู้ครับ เรียกว่าแช่น้ำทะเลครับมันไม่รู้สึกครับนะเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวก็จะแสบนะครับนะ ไปอาบน้ำครับนั่นแหละ ช่วงนี้ยังไม่รู้อะไร <laughs> เออ นี่ครับบางคนก็หานะครับนะเนี่ยครับที่นี่มันมีหอยเม่นนะครับท่านผู้ชมนะ ช่วงตอนที่น้ำขึ้นใหม่ๆครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นครับนะ อืม ก็ตรงนี้ครับมีทั้งหอยแมลงภู่นะครับแล้วก็หอยจอบนะครับเยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ หอยเม่นก็มีนะครับนะ อืมตรงนี้เป็นแหล่งของมันนะครับท่านผู้ชมนะ เออ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อที่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับที่นี่ เออ โอ้ครับรู้สึกว่า ดีนะครับเราใส่รองเท้ามาถ้าผมไม่ใส่รองเท้ามาผมเดิน เดินยากกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นปะการังครับท่านผู้ชมนะนี่ นี่อันนี้เป็นปะการังครับท่านผู้ชมเห็นไหม ปะการัง ก็ดูแล้วกันครับว่าอุดมสมบูรณ์ไม่อุดมสมบูรณ์ครับมีปะการังด้วยนะครับนะเห็นไหม นี่แหละครับเนาะ ยังยังไม่เจอใครสักคนนะครับท่านผู้ชมนะ เออ นี่ผมเดินคนเดียวซะแล้วนะครับนะ อืม แล้วบอกว่าจะตามมานะครับแต่ว่าไม่ตามมานะครับนะ นี่นะครับ ก็สวัสดีครับคุณพี่พิมพ์ปากกาสวัสดีครับผม อืมครับคุณช่วยครับนะ ก็ทักทายนะครับลูกเพจทุกคนนะครับเนาะในช่องเดียวดาย ใต้หล้า ชาแนลครับนะ แอดมินแล้วก็ลูกเพจทุกท่านนะครับเนาะ เราอยู่กันที่หาดยินยอมนะครับเนาะ ตอนนี้ต้องบอกว่ามีผมคนเดียวซะแล้วนะครับนะ ไม่รู้ว่าคนหายไปไหนหมดนะครับท่านผู้ชมนะ เออ น่าจะมีการก่อสร้างนะนี่ครับเดี๋ยวดูปะการังนะท่านผู้ชมนะนี่ ก็อย่างที่ผมบอกว่าที่นี่มีปะการังเยอะแยะครับนี่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รองเท้าขาด นะครับท่านผู้ชมนะนี่ ท่านผู้ชมนะนี่ นี่ครับนะปะการังใช่ไหมครับนะ นี่ครับนี่ เป็นเป็นดอกไม้ป่ะอืมต้นไม้นะครับนะนี่ นี่ครับ โอเคครับเรียกว่า แถวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ ก็หอยหอยตาวัวนะครับมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมจะลองหาให้ดูครับว่ามีหอยตาวัวหรือเปล่าครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวดูนะ อันนี้ไม่ใช่นะครับนะ นี่หอยตาแมวนะ <laughs> เดี๋ยวดูว่าจะมีหอยตาวัวหรือเปล่าครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหครับอ่ะ คลื่นแรงจัง <laughs> ฮะรู้สึกว่าคลื่นเรียกว่าคลื่นเริ่มแรงแล้วครับท่านผู้ชมนะ อือคือมันจะอยู่แบบนี้นะครับหอยหอยตาบัวนะครับท่านผู้ชมมันจะเกาะเวลาเกาะมันก็เกาะกันเป็นกลุ่มครับนะ โอ้นี่คืออันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นปะการังหรือเปล่าครับท่านผู้ชมนะเนี่ยครับท่านผู้ชมนะ คือเราก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะนี่ ลูกเพจนะครับท่านผู้ชมนะ เออเนี่ยครับขออภัยนะครับท่านผู้ชมนี่ เนี่ยครับผม คืออะไรอ่ะ ก็ผมไม่กล้ามือไปจับนะครับท่านผู้ชมนะมันเป็นปะการังหรืออะไรนะครับนะ ก็นี่ครับท่านผู้ชมนะมันมันคืออะไรไม่ทราบนะครับนะอืม นี่ครับนะ ก็อย่างที่บอกครับตรงนี้มันเป็นอุดมสมบูรณ์นะครับนะ อืมเป็นอะไรก็ช่างครับแต่เราไม่กล้ามือแตะแน่นอนครับท่านผู้ชมนะ อืม เดี๋ยวขอดูโทรศัพท์แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมนะ อืม นี่แหละครับท่านผู้ชมนะโอเค เดี๋ยวผมขอถ่ายดูสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะมันคืออะไรนะครับนะ โอ้ รู้สึกว่าน้ำเริ่ม คลื่นมันแรงครับท่านผู้ชมนะ คลื่นแรงจนกางเกงกางเกงเปียกแล้วท่านผู้ชมนะนี่ นี่ครับ ก็นี่ครับท่านผู้ชมนะนี่